น่าจะร้อนเนาะ สวัสดีครับ โอ้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย
ก็ลี
ตู้ พักก่อนเนี่ยกินข้าว พักกินข้าว โอ้
เที่ยวเต้เขากินนะเขาอะไรลืมกัน
โมปีปรึกเนาะ
โม
<laughs> อ๋อโห ตู้ของทวีชัยนะครับข้างละ24ใบ สะเทือนอีกแล้ว วัดสนวน คืนนี้ แต่พรุ่งนี้มีเจ้าภาพไหม
กำลังติดต่ออยู่ตอนเย็น
นี่ โอ้
เดี๋ยวจะเข้ามาตอนเย็น
ถ้าพรุ่งนี้อีกก็4 คืนเลยใช่ไหม
คืนยาวเลย
โอ้ยาวเลยสบายงานแช่ งานแช่นี่ก็หายากนะครับผม รอ confirm ฮะ ช่วงเย็น รอ confirm อีกว่าพรุ่งนี้เจ้าภาพจะมีไหมนะครับ
เข้ามาเย็นอยู่กรุงเทพอยู่มาตอนเย็น
โอ้ อ๋ออยู่กรุงเทพ รอ confirm โอ้ตู้โอ้มือตาสวัสดีครับตา เอ้ โมลายตาเจ็บศึกษาเรียน
ใช่แต่เกิดปรึกแล้ว
<laughs> เกิดโมมุนเลยเกิดโมมุนมาก่อน เกิดโมมุนเองโมกรอย
บามาเรา เราดัก
บาทหน่อย นี่นะครับตู้แต่ละข้างครับ124 24ใบไม่ใช่100 24ใบ นะครับ เป็นตู้แบรนด์ SA นะครับ Standard Audio นะครับ Standard Audio ตู้เบส21 นิ้วนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ BT นะครับผม อันนี้ก็ BT ฮะ ตามนี้ครับผม